หืม ไม่หยังหืมเพียตัวนึงอยู่ทางนี้พี่น้องเพียพูดอะ พูดอะตัวนึงอะ พูดอะตัวนึงอะ พูดอะสองตัว โอ้มันมาฐานนี่ลีเว้ย นี่หลังนึงอะขี่ฝอยอาญะอยู่นี่ อยู่ซัมบออยู่อยู่เว้ย นั่น นี่ไอช่อนพี่น้อง นี่ก็ไอช่อน นี่ฟังตรงขามอีกหลังนึงติดคือกันอะไรกัน พี่ ตรงขามขี่ฝอยอาญะอยู่นี่ นั่น อันขี่ฝอยอาญะนี่มันมีปัญหาพี่น้องติดแท้ๆละ เบิ่งเด้อรอบที่สอง พี่ โอ้ยรอบที่สองพี่น้อง เบิ่งเอาพี่น้อง รอบที่สองป่ามีตัวงาม มีแต่ปลาคออ่อยต่อย มันนี่พี่น้อง ปลาดุกตัวหนึ่งปลาไหลตัวหนึ่ง นอกนั้นปลาคอหมด มาใส่เบ็ดเหรียญๆพี่น้องเอ้ย พูดอะปลา ปลาแมันบ่มีปลา มาหน้าเจ้าของมาหน้าโคกมือนี่ หน้าอีกทงหนึ่งพี่น้องหน้าโคกผมมีสองทง ก็บ่ถือว่าโคกหลายดิ มองนี่ก็ได้ โคกแบบงามๆนี่ล่ะ โอ้ เหลือไอ้บ่ได้ทายเบิ่งมันน้ำมาหยาบไหมพี่น้อง มันน้ำมาหยาบหมด ปลามันพอมีอยู่ล่ะ เออ ขี่เดียนบ่หลาย ข้าวเดียวก็จะได้กู้แล้ว หน้าแปลงนี่นี่ บ่มีคนกล้ามาใส่พี่น้อง พอดวงแดนกันฟังนี่นี่ฟัง ฟังที่ตัดหญ้านี่เจ้าของหน้าเพิ่นอยากอยากหายเด้ คนเลยบ่กล้ามานะครับได้มาได้แต่ผมนี่ละผมบอกว่าผมก็เพิ่นสนิทกันดีพี่น้อง คันหมานก็จะได้ไปปั่นกันกินอยู่ละ ไฟโทรศัพท์ก็บ่ได้เอามา ไฟกล้องอะพี่น้อง แต่ว่ามันมืดพอสลู่สลัวแล้วตอนนี้ ใกล้สิมืดแล้วละ ยามคือจังหวัดรถแล้ว ไฟก็บ่มีแฟลชพี่น้องเอ้ยโทรศัพท์ เนี่ยป่ามีแต่ปลาคอ ปลาคอตัวงามๆตัวงามๆนี้ พอดีต้มพี่น้องตัวปลาแต่ละตัวพอดีปน สองตัวปน บ่มีคนกล้าไปใส่นะครับนี่คือรอบแรกพี่น้องรอบต่อไปที่สิได้กู้เลย นะครับเพราะว่าเงี้ยหมดแล้วบ่ได้หาเงี้ยบ่ทันพี่น้องมันค่ำก่อน สวัสดียามเมื่อคืนพี่น้อง บ่แม่นยามมาแรงเด้ นะครับ ฟังมาแรงรอบแรกว่ากัน มาเขียนโม่มันยังไม่ยินเนี่ย โอ้ยเป็นน้ำบางทีมันมีเขียดโม่ นะครับ คันบ่กู้นี่สิเอาไปน้ำอยู่เขียดโม่ นะครับเลยว่าสิกู้พี่น้อง เงียบ่มี เหมือนเงียหรอ ในเงียมาหน่อยๆเพราะเบ็ดมันนั่นเฮ้ยผมมาเลิกงานคำๆมาผมมากวนขี้เดือนใส่เหรียญซื้อพี่น้อง เบ็ดกบนี่บ่ทำงานเลย เอา กู้ซะก่อน มือหน้าจังว่ากันหมองนี้คืออยู่พี่น้อง พอได้พอได้จับอยู่ พอได้ปลดอยู่ นะครับรอบบางหันรอบแรกยามกลับไปบางหันได้ประมาณเกือบสองโลพี่น้อง มาฐานอยู่ป่ากระไรอยู่นี่ ตอนแรกว่าจะบ่มีปลา มาใส่เหรียญ หาเงี้ยใส่เหรียญเหรียญซื้อ ในที่นั้นมีปลา เอาหลังแรกมาเลยพี่น้อง หลังแรกต้อนรับแล้วนั่นเห็นบ่ หลังแรกต้อนรับเลยเนี่ย อึ๊บ กันนะ เนี่ย เห็นบ่ มีปลาอยู่ได้แท้นะ ตอนแรกว่าอีใส่เหรียญเหรียญพอเหรียญเหรียญม้วนๆยังมาแรงออกมาว่าสั่น ใส่แล้วมันกินดีอยู่ เที่ยวเบิ่งหันนะรอบแรกนะพี่น้อง ง่าย เอา ใส่ละ อ้าปากได้ไหมล่ะบัดเนี่ย ใส่อมยิ้มปดพี่น้องยังปดได้กินเลิก ถ้าไม่อมยิ้มนี่โอ้ยปดง่ายพี่น้อง นี่ก็มีอมยิ้มปดง่ายๆเนี่ย อมยิ้มทาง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 ไปเลยออกมาแล้วพี่น้องเนี่ย เนี่ยอมยิ้มพี่น้อง วิธีปลดปากง่ายๆครับ เชื่ออะไรแต่บ่มีเงียก็ขึ้น มีเงียนี่สิได้การอยู่ ปลากินดีอยู่พี่น้องมีปลาอยู่ คนบ่เคยมาใส่จักเทือทางเนี่ย ขึ้นเทียน้าเจ้าของบ่ตัดจักเทือโอ้ตัดเทือนึงแต่เป็น อันนี้ใหม่ๆพุ่นพี่น้อง ตัดแล้วเลยเทือเดียวเลย นั่นตัวที่สองตัวนี้พี่น้องนี่ นั่น ตัวปลา สิหาโอกาสมาซ้ำอยู่หรอกพี่น้อง ปลามันพอมีอยู่ พอได้ปลดอยู่ พอได้อยู่ได้กินอยู่ไหม สังเกตเบิ่งไหม นั่น ปลดง่ายครับมันมีอมยิ้มนี่แหละพี่น้อง ผู้ใดมักใส่เบ็ดเด้อพี่น้องเด้อ ผู้ใดมักใส่เบ็ด ใส่เบ็ดคันเนี่ย ซื้ออมยิ้มไว้พี่น้อง บ่ได้โฆษณาให้ไผหรอก ประสบการณ์ใส่ดีจังบอกต่อครับ ที่บางคนก็ใส่บ่เป็นก็ เอาไปทิมก็มีหรอกว่า น้องชาย อยู่ที่ทำงาน น้องชายอยู่ที่ทำงานบอกว่าผมมันเห็นผู้กองซื้อไส้ไส้แล้ว ผมซื้อน้ำบ่ซั่นว่าใส่มาแล้วซื้อบ่เป็นบ่ทิ่มอยู่เตียงเคียงอยู่บ่ซั่นว่า โอ้ยใส่บ่เป็น คันใส่เป็นมันก็ดีโลดแล้ว หือ ไม่หยังหือเพียตัวนึงอยู่ทางนี้พี่น้องเพียพูดอ่ะพูดอ่ะตัวนึงอ่ะ พูดอ่ะตัวนึงอ่ะ พูดอ่ะสองตัว โอ้มันมาฐานนี่ลีเว้ย เอาเดี๋ยวเสียวลงเอาตัวนี้ก่อนเนี่ยพี่น้อง เอาฟังนี่ก่อน นะ ตัวปลาจะตัวใหญ่เถอะ ตัวตัวงามเถอะฟังเสียงดิน นี่แหละ ยังบ่ ไปแล้ว โอ้ตัวงามอยู่พี่น้องพูดอ่ะ พูดอ่ะ ตัวปลา โอ้ยอยากมีเงียมาถ่ายไปเนี่ยมาเศร้าเด้ปะ ก็ได้การนี้ปานนี้ตัว ตัวเด้อ ตัวนี้อ่ะ นี่สักก่อน ลงมึงตัวนี้ก่อน ปลาหยัง เต้น นาแปลคือบ่งนี้บ่ บ่พ่อปลาเข็งจักเทื่อพี่น้อง บ่พ่อปลาเข็งเลยมื้อนี้ มันมีปลาเข็งกินเบ็ดอยู่แต่ รอบแรกบ่ได้ปลาเข็งจักตัว เอา นี่ก็ปลาช่อนพี่น้อง สองตัว เอาปลดตัวนี้ ปลดตัวแรกก่อน หลังนี้ถือตอนแรกก็ถือ แล้วตอนแรกก็ถือ เนี่ย เดี๋ยวก่อนจะหาพ่อเดี๋ยวล่ะ นี่ มันแห้งเงินนั่น มันแห้งนะ หายไป โอ้ย ตกน้ำปั๊มเลยเหมือนกันไหม ห่วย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  เมื่อจะว่าหายด้วย อืม นี่ที่จะขายเลยเว้ย เดี๋ยวก่อนก็สิตามขึ้นมาได้ เห็นว่าไอ้ไส้สนับสนุนมากอะ โยนถิ่มโยนถิ่มเลย โอ้ยเอาต่อไม้ สุนัขคุณสุนัข หมาพ่อใหญ่ต้อยพี่น้อง หมาเถียงข้างๆไอ้เถียงข้างๆนี่ละ มาข้างๆกัน ผู้เพื่อนนั่น ให้คนมวยคนเออ มวยคนมาใส่เบ็ดอยู่น้ำมูนี่พี่น้อง ดีแต่ว่าไอ้ มีคนเฝ้าน้าไว้ให้ คือพอมี หมองใส่เบ็ดอยู่หมองนี่แต่ว่ามันน้อยนะอยู่เนี่ยนะผมอยู่นี่หกไร่หนึ่ง ใส่เบ็ดพวกกี่หลังกับเบ็ดแล้ว พูดอะปลาไหม เสียงปลาสวบไหม ตบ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 อยู่ อาปากหน่อย ว่าปากปวดบ่ได้ดิ อ่ะพี่น้อง เนี่ยเบ็ดถือเข้าหักตั้งแต่เที่ยวที่เลี้ยว ที่ตวนจ้าเจ้าของ ต่อไปพี่น้อง มาตรฐานอยู่เห็นว่ากันไรเนี่ยเลี้ยงกันมาเลยพี่น้องนี่ นี่ตัวหนึ่งนั่นเห็นบ่ เลี้ยงกันมาเลยสามหลังพี่น้องสามหลังเลี้ยงกันมาเลย เดี๋ยวเจอกันดีแค่ละ หาเงี้ยดีๆก็นี่กัน นั่นน่ะตัวปลาเนี่ย ปลาก็ตัวงามอยู่บ่ได้ขี้ไร เนี่ยก็ใส่เบ็ดบ่หลายหลังน้ำพี่น้อง เงี้ยมันหมด แล้วก็พื้นที่หมดน้ำ สวบดีครับเด้อป่านี่เด้อ อย่าบอกผู้ใดเด้อพี่น้องเด้อ อย่าบอกผู้ใดอย่าบอกผู้ใดครับ รอบหน้ามาไหม มาสถานอยู่ อันนี้คือยังมีห้อยดึง นานแม่นอีหลี โอ้ปลาดุกพี่น้องปลาดุกปลาดุก เออพอดี ซ้ำนี่พอดี เงียงแหลมๆเนี่ย โอ้กินเลิกจะน้องบาดเนี่ย ต้องเอา เอาเงียงมันออกกันพี่น้อง กันสั้นบายบ่ได้ เป็นบุเทอร์เนี่ย โอ้หักยากจังน้องมัน เดี๋ยว มีน้องหักเงียงปลาดุกมาแบบไม่แล้วพี่น้องบาดเนี่ย เอานี่หักพี่น้อง เออนี่พอดีเลย เอาไว้ เงือบไป เอาอมยิ้มหักเงียงปลาดุก โอ้ มาตรฐานแล้วบาดเนี่ย กินเลิกก็ครับ ปลาดุกตัวน้อยก็ได้โอ้ยพวกมาแล้ว อยู่ใส่บู เออของใหม่ของใหม่ นะครับเอาอมยิ้มหักหักเงียงปลาดุก เออมาทางจิตพ่อเขาก็ได้ <coughs> ตะกี้ละเอามือ หักอย่าเสียวกันครับ ว่ามันไม่มีป่าแนวอื่น ว่ามันมีแต่ปลาไหลกับปลาดุกมันมัน หันได้ปลาไหลบริไทยเบิ้งพี่น้อง เอานี่หลังนึงอ่ะ ปลายังนี่ มันดึงคอยเดี๋ยวมันปลาเข็งบ่ ว่าปลาเข็งจังไหนพี่น้องโอ้ มันปลาเข็ง ปลาตัวงามปานนี้ตัว กูได้ว่าปลาเข็ง เนาะ มันมีป่าอยู่พี่น้องแถวนี้ สิได้มา หาเวลามาซ้ำอีกอยู่ โอ้กินเถอะเด้อ ถ้าบ่มีอมยิ้มนี่โอ้ยยุ่งเลยพี่น้อง ดีที่มีอมยิ้มครับ อืมออกมาแล้ว ปลดง่ายแต่มีอมยิ้มอ่ะ ได้การอยู่ได้การอยู่พี่น้อง น่าสนน่าสน มือต่อไปอ่ะ กันเที่ยวหน้าห้องอยู่พี่น้องเนี่ย อื่นเศร้า ที่ไหนมาเบิ่งอยู่เนี่ย โอ้ย จัง ลอยห้องลอยหัวแต่เนาะ หืม เสียละ ก็ยังจอบๆอยู่ นั่น โอ้โห ปลายังพี่น้อง เฮ้ย ขนาด โอ้ ไอช่อนไอช่อนไอช่อน น้องไอช่อนไอช่อนไอช่อน โอ้ตัวงามอยู่เว้ยพี่น้อง ปลาตัวนี้ก็ได้ เออตัวปลาไหม นี่ตัวงาม ถ้าเป็นแบบนี้นี่เจอกันอีกแค่พี่น้อง เดี๋ยว แต่หมองไซมันน้อยหมองนี่ คันเทเจ้าของมีอยู่ สามสี่ขั้น นี่พี่น้อง ปลดง่ายไง ผมยิ้มไหม มีไว้รถเด้อพี่น้องเด้อ ของดี มีดีจังบอกต่อใส่ดีจังบอกต่อ บ่ได้โฆษณาให้เสียเงิน บ่ได้ค่าอันโฆษณาจากบาทดอก มาตรฐานนี่ลีพี่น้อง ได้การดูดิ เห็นว่ากันไหน นี่หลังหนึ่งขี่ฝอยอาญะอยู่นี่ อยู่ซัมบออยู่อยู่เว้ย นั่น นี่ไอช่อนพี่น้อง นี่ก็ไอช่อน นี่ฟังตรงขามอีกหลังหนึ่งติดคือกันนั่นแหละ พี่ ตรงขามขี่ฝอยอาญะอยู่นี่ นั่น อันขี่ฝอยอาญะนี่มันมีปัญหาพี่น้องติดเท่ๆละ โอ้ยมีแต่แบบเลี้ยงหลังเลี้ยงหลังมาเลยพี่น้องเอ้ย หากินแต่หมนอื่น มาแท้ๆอยู่นะเจ้าของนี่แม่พี่น้องป่าไหม มรณะโคกที่ซื้อดอกว่า มันหน่อยพื้นที่มันหน่อยมองนี่ พื้นที่หลายนี่เป็นตะมาอยู่ นี่ก็ใส่เบ็ดบ่หมด อ้าปากอ้าปากตัวยังไงไหม เบ็ดดูเล็กปุ่น บ่เล็กกับมันบ่อยู่ แปลกแต่ว่าใส่กบหลังไหนกับบ่มิดซีดีอยู่พี่น้อง มิดซีดีอยู่กบเนี่ย มันบ่มีซะบ่ มันน้องใส่ เอ้น้องอยู่ที่ทำงานมันใส่อยู่แถวบ้านมันน่ะ มันได้ได้หลายแท้ ในมือละสองโลสามโลซั่นว่าโอ้ย ก็ออกมาแล้วพี่น้องนี่เห็นบ่นี่ โอ้คันบ่มีอมยิ้มนี่ คันบ่มีอมยิ้มนี่ขาดอากาศหายใจหลายตัวเลยพี่น้อง อึ๊บ พี่น้อง ขนาดใส่เบ็ดบ่หลายที่มือของพี่น้องมือนี่ ผมไม่ใส่เบ็ดหน่อยๆนึง เบ็ดเหลืออยู่ประมาณสิบกว่าหลัง เบ็ดมาห้าสิบหลัง อมยิ้มเก็บซะก่อน ลืมไว้ไว้พี่น้อง อมยิ้มเลย เอานี่ปลาตัวนี้แม่ ว่ามันบ่มีปลา เมื่อแล้วล่ะพี่น้อง แล้วแล้ว โพดคักอยู่ดอก เสียดาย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 ผมบ่มีไอ้ ขี้กระเดียนเงี้ยขี้กระเดียนมาเปลี่ยนกันขึ้นพี่น้อง ที่ได้ทายไปกูยังมาเศร้ากับใคร ตอนแรกบ่ได้วางแผนว่าจะกูยังมาเศร้า นะครับวางแผนแค่ว่าไอ้พอได้ใช้เหรียญมันมวนยังมาแรงนี่ โอ้ยเสียดายพี่น้องเอ้ยเม็ดหน่อยๆหลังแม่ มึงนี่ ปลามีตัวงามๆ อยู่นี่ประมาณสองโลกว่าพี่น้องเลย อยู่นี่สองโลกว่าครับ ถุงใหญ่ๆนี่นี่ นี่ ถุงไอ้นี่ถุงถุงสามสิบบาทนี่พี่น้อง มึงเอารถเนี่ย เอานะครับถือว่าโอเคเลยนะครับเดี๋ยวเจอกันแท้อีกพี่น้องเดี๋ยวเจอกันอีกแท้นะครับน้านี่น้าตั้งน้าโคโคกนี่ นะครับโคโคกว่ามันสิบ่มีคนว่าสิบ่มีปลา นะครับพ้นบ่มาใส่จักเทือบัดนี้เตี้ยมันลอยมาอยู่พี่พี่น้อง นะครับรอติดตามอีกต่อไปนะครับสำหรับคลิปนี้ครับ ฝากไว้แค่นี้ก่อนนะครับมากดไลค์แชร์กดแชร์กับพี่พี่น้องที่ที่นี่อย่าลืมเด้อนะครับอดสายยำยิงต่างค่าไปสักก่อนช่วงนี้นาหาปลาก็หาปลาไปนี่แหละพี่น้องนะครับน้ำนั่นหาไปตามฤดูกาลนะครับน้ำเลยหาหนูก็ยังหาหนูนะครับแนวใดหาใดก็หาแนวใดทายใดก็ทายแนวใดทายบ่ได้ก็สิร้อยกินเอานะครับโชคดีมีชัยราตรีสวัสดิ์ครับผม เมืองรอบที่สองพี่น้อง เบิ่งเด้อรอบที่สอง เฮ้ย โอ้ยรอบที่สองพี่น้อง เบิ่งเอาพี่น้อง รอบที่สองป่ามีตัวงาม มีแต่ปลาคออ่อยต่อย มึงนี่พี่น้อง ปลาดุกตัวหนึ่งปลาไหลตัวหนึ่ง นอกนั้นปลาคอหมด อยู่นี่ประมาณสองโลครับ นี่ตัวปลาไหม นี่ตัวงาม โอ้โห นี่